กว่าคนขับรถอากงจะเสร็จ
ไก่ มารูปรวมเลย
แอมหยิบมาให้สองใบสองใบมาแอม
อ่ะแอมสองใบซอยกันขาย
สองใบให้กง
ซอยกันขายซอยกันขาย
งาม
ช่วยกันทำงานหน่อย
ช่วยกันทำงานหน่อยให้อากงนะเนี่ย
อากงบอกว่าเต็มเหนียวไปเลยพี่เดี๋ยวถูกมาโน่น
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ อ้าวหมูรูปหมูไหมรูปหมูไหมมาหนูถ่ายให้มา
ยืนมา2 ชั่วโมง
อ้าวไม่ไหวแล้วเร็ว
มา
ไม่ไหวแล้ว
ก่อนแอม
อ้าวถ่ายถ่ายถ่ายหิวเขาได้เดียวนี่
ว้าย
แอม
หิวเขาหิวเขาครับหิวเขาไปเร็วคนยโสได้นี่อย่าลืมเลย
เป็นยังไงคนยโสเป็นยังไง
ว้ายเห็นบอกท่อง
อ๋อโดนสิเลนมุกนี่มาเนาะลุกมาฝั่งนี้
เอากล้องพี่สำลิดก็ได้
มาโทรไม่มา
ถ่ายรูปหมูเร็ว
คนโทรไม่มา มาหนูถ่ายให้
ถ่ายถ่ายเร็วเร็วเร็ว
ไปมาหนูถ่ายให้มา
เอากล่องถ่ายเร็วเด้อ
กลับแล้วเขาหิวข้าวแล้วเขาหิวข้าว
ถ่ายเลยนั่ง
โตโตเขาอยู่ครับ มองกล้องนะคะ มองกล้องนะหนึ่งสองสาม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 ขอวิดีโอหน่อยนะทุกคน
สองสาม
หนึ่งสองสามวันนี้เรามาทำอะไรกันนะคะ
มาเล่นมาเล่น
วันนี้มากินข้าว
มากินข้าว มากินข้าวตอนดึกชนทิชามาพร้อมฝน
วันนี้มาดูหลาน
วันนี้มาดูหลานใช่ไหมคะกงอากงอามาก็มานะคะทุกคนบ๊ายบาย
กล้อง
ตะวันชาแกมาหามากิน
มากิน
กระเจียว
มากินข้าวอะไรอยู่กลางฝนน่ะดาวออกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้ามหอมนะ
อย่าหยาดกันอย่าหยาดกันหอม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 กันเมื่อโหลดเลยครับไม่ต้องหอมสักคนเลยน้องแอมน้องแอม
ย้อนแสงค่ะมันต้องมาทางนี้
เล็กแสงเยอะพี่หนูเล็กแสงเยอะก็เลยย้อนแสงไง
เอ้าทำไมเห็นคนเดียวสามีไปไหน
ตามันไม่
เอ้า
ดูตาพ่อดิ
ไม่หนูมองไม่เห็นพ่อนะ เลยเอาหัวมา โอ้ยซอยกันค่ะขายเอาลูกนะจับให้แม่ใบหนึ่งมาจ้ะ
เอาให้หมดเอาให้หมดแล้ว
เออเบิร์ดมือนี่แหละบัตรเธอนี่อ้าวเมาโหลดบ่ อันนี้ยังก่อนยังก่อนไม่ใช่บอกเมียว่าเลิกซื้อหวย1 ปีเลยแต่มาหาวิสาเอาไปแล้ว10 ใบ
หลายเดี๋ยวเราวันที่หนึ่งมีใบเดียว
เอามือถือ
เหมาหมดนั่นเลยอ่ะเหมาหมดเลยอ่ะเหมาหมดนั่นเลย นางบ่มักหวยไง เอาแม่มา ไปแจมอะไรกับเขา ใส่นักบอกอัดคลิปให้ก่อน เอานักบอกอัดคลิปให้นะ อัดคลิปให้ไว้เนี่ยแล้วก็เบา
พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย ไม่ง่ายๆแบงค์พัน
ไม่มีหรอ200อ่ะ เร็วดิว่ะ จะมีเงินหน่อย ผู้ที่โดนหลอก
เอาคืนเลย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 
เอากี่ใบคะ หมดเลยสิ 7 8 800ขอบคุณค่ะ แม่วีหมันหมัน ผู้ที่โดนหลอกมาซาดบอกจะลอตเตอรี่คอยบ่ออกหลอกมือเดี๋ยวมาเลิกแล้ว อันว่าละผู้ที่โดนหลอก
ขนาดลูกสาวยังว่าโดนหลอกอยู่เนาะ
ก็นางไม่ชอบหวย ไม่งวดเมื่อกี้หนูได้ตั้ง7ใบได้ยินอีกนะจ๊ะ50นะไปนอนห้องนางจะไปถ่าย MV แล้วไปนอนห้องนางที่คอนโด ฝันได้50ได้7ใบที่จริงอยากได้เยอะกว่านั้นแต่มันไม่มี ใต้ดินซื้อ30 บาทมันอั้นได้บาทละ60ก็เลยเอาแค่30 บาทแต่นั่นก็ได้16,000แล้ว ได้ลอตเตอรี่ไงเยอะ
ไป
ไปค่ะพรุ่งนี้เช้าตื่นไปแต่เช้าก็เดี๋ยวนางมี
เจอกัน เจอกันวันที่7
มาสอนแม่รำ
7 มีนา
รำแบบนี้ไม่ใช่รำแบบนั้น อันนี้รำ
เดินนั่ง
โอ้ไทย ไป
ชะเออ
ไป
ก็ทำไมไม่ถ่ายลงคลิปมาไง ไม่ถ่ายลงคลิปมาไง
ไม่ยังไม่สอบวันที่6มีสอบใหญ่ด้วยถ้าไม่สอบ
พรุ่งนี้ก็ไปสอบ
นะช่วงนี้เดือนมีนา
ยังไม่ปิดเทอม
ยัง
ไม่
เดือนมีนาเป็นเดือน
ไม่คือแต่งานจะน้อยไม่เคยรับเยอะ
เหมือนเกี่ยว
รับค่ะแต่ว่า
เขาบอกเขาไม่เอาพวกแล้ว
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย
แล้วรถเธอจอดไหน
บ๊ายบายทุกคน